ปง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 พี่น้องว่าเสียงหยังครับ กะเสียงเคาะกะละมังลานยำนั่นแหละครับก็สิขมักเขม้นในการคนยำครับช่วงนี้ก็สิขยันแน่ครับพอลูกสาวเปิดเทอมครับแล้วก็ต้องจ่ายค่าเทอมให้เพิ่นครับผมก็เลยต้องสู้แบบบ่ถอยเลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับผมขี่รถออกมาจากบ้านครับเจอปัญหายังไงเลยก็คือฝนตกครับเนี่ยครับตกแบบลินๆครับแต่ว่าเปียกแสะเบิดครับเป็นช่วงเวลาที่ผมสิออกตลาดครับตอนแรกสาวอ้วนว่าสิขี่มอไซค์นำไปครับแต่ผมบอกว่ามานำกันโลดครับเพราะว่าตอนนี้ครับฝนตกตลอดทางครับก็ย้อนว่ากลัวเพิ่นบ่สบายครับผมก็เลยต้องพามานำครับนี่มาถึงตลาดแล้วครับแต่ว่าทางตลาดคือที่ตกไปแล้วนะครับผมว่าแต่ถึงจังใดเขาก็รีบลงของให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าเพิ่นอาจจะตกรอบสองก็ได้ครับสาวอ้วนก็เลยว่าฟ้าวลงของไอ้แจ๊คจะได้รีบตั้งหน้าร้านลูกค้าจะได้บ่รอนานผมก็เลยบอกว่าโอเคขั้นงั้นเราช่วยกันให้ไวที่สุดเลยเลี้ยวเข้าไปแล้วครับเจอหัวครับผมก็เลยต้องออกมาอีกทางนึงแล้วก็วนเข้ามาครับหลังโลตัสครับรู้บ่ว่าผมตั้งร้านแบบใดครับขั้นตอนแรกเขาก็ถอยหลังรถมาครับแล้วเขาก็ยกเข้าไปข้างในครับของหลายเขาจะเดินหลายรอบแน่ครับขั้นของน้อยครับแป๊บเดียวนะครับขั้นรองเท้ามือก็เบิดทาครับตีลังกาอยู่มุงนี้แหละครับยังดีนะครับที่ฝนเพิ่นหยุดให้ผมนะครับเขาก็จะมาทำการตั้งหน้าร้านนะครับโดยการเซตโต๊ะให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็ยกของลงจัดให้เป็นระเบียบครับส่วนผักส่วนของสดครับเฮาเฮ็ดมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ว่าเอามาหั่นเป็นบางส่วนครับก็คือหอมใหญ่มะเขือเทศนั่นเองครับส่วนแครอทครับเฮาหั่นมาเรียบร้อยครับปาดกระปุกน้ำยำข่อยคือเป็นอย่างซี่ครับพี่น้องพอพร้อมที่ผมปั้นใหม่ๆครับพริกมันทันได้ฟูครับพอมาถึงร้านมันฟูมาพอดีครับผมก็สิตักพริกออกก่อนนะครับค่อยๆคนนะครับแล้วค่อยเอาพริกลงไปใหม่ครับบัดนี้มาเทลงโถนะครับผมก็สิทำหน้าที่จัดแจงเครื่องปรุงนะครับผู้สาวอ้วนก็สิเป็นคนจัดแจงของสดนะครับคนครับซอยกันแป๊บเดียวครับตั้งหน้าร้านลูกค้าเข้ามาก็สั่งได้เลยครับพี่อยากรู้บ่น้ำยำกระปุกหนึ่งของผมครับขายได้จากถุงผมก็สิบอกว่าประมาณร้อยถุงบ่ขาดขั้นขายเบิดนะครับ
ผมก็ นั่น พอ พี่ๆอยาก ขั้น แต่ก็ยัง บาดนี้ เฮาก็สิ ผม สอง ที่ ครับ ครับ
สาวอ้วนเคยบอกผมว่าขั้นขายเบิดกระปุกนี่เพิ่นสิดีใจหลายครับอยากสิบอกพี่ๆว่าผมเคยเฮ็ดได้ครับผมเฮ็ดเฮียนั่นเองครับ
<laughs> ผม เพราะว่า
<laughs> ฮ่าหยอกๆครับเราก็สิมาเทนะครับเตรียมจัดแจงให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเฮาสิตวงน้ำยำไว้นะครับขั้นเฮาแยกน้ำได้หลายปานใดครับเฮาก็รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นครับพอเฮาตั้งร้านได้แล้วครับเฮาก็สิบอกพี่ๆว่าจดไว้ก่อนนะครับพี่ๆพี่ๆซื้อของหรือยังครับผมก็จะถามพี่ๆแบบนี้นะครับซื้อพี่ๆย่างตลาดจักรอบกันก็ได้ครับเดี๋ยวผมเฮ็ดไปรอผมก็สิบอกแบบนี้นะครับผมก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่ๆเข้ามาสั่งนะครับผมก็มาซอยพอดีครับเพิ่นก็สิมาหั่นหอมใหญ่มะเขือเทศไว้ให้ครับว่าขายของสนุกเด้ครับพี่ๆคือมันมีหยังเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาครับบ่ว่าสิรับออเดอร์ทอนตังแด่เฮ็ดแด่อย่างนี้ครับเมนูเพิ่นก็สั่งบ่ซ้ำกันครับทำให้ผมบ่รู้สึกเบื่อครับเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบสนุกกับมันนะครับว่าเราต้องตั้งใจเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับบ่ว่าสิเป็นรสชาติหรือว่าความสะอาดนะครับให้พี่ๆกินของดีๆของแซ่บๆนะครับมีคุณภาพครับบวกกับความสะอาดพร้อมครับบรรยากาศมื้อนี้ดีๆครับเหมาะกับการกินยำบักคักครับออเดอร์ก็เริ่มยาวขึ้นแล้วครับพี่ๆผมก็สิฟ้าวตั้งใจเฮ็ดก่อนเด้อครับจังใดผมก็ขอขอบคุณพี่ๆหลายๆเด้อครับแม้ว่าฝนตกฝนลิ้นครับก็ยังนึกถึงร้านยำร้านของเฮาครับพี่ๆบางคนครับออกมาบ่ได้ถ้าฝนตกเพิ่นก็สิโทรมาสั่งไว้ครับถ้าฝนหยุดเขาก็สิออกมาเอาครับจังใดผมก็สิขอตั้งใจเฮ็ดให้แซ่บๆก่อนเด้อครับพี่ๆท่านพี่ๆย่างเส้นนี้ครับเอาห่มมานำครับจะได้บ่ต้องเปียกครับผู้ใดมากินยำครับก็อย่าลืมเด้อครับนึกถึงร้านของเฮาครับอยู่ตลาดพัฒนานะครับรับรองว่าแซ่บทุกเมนูนะครับบ่ว่าจะเป็นยำผักยำเห็ดยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำเส้นแก้วยำ
พี่ ท่านได้ สาว ผม บางเมนู แต่ ผมอยาก ถึง
โอ้สารพัดเลยครับผมว่าบ่ถูกครับก็สิเป็นยำรวมมิตรนะครับวุ้นเส้นครับใส่ผักรวมพร้อมครับสีสันนี่โอ้โหครับสุดยอดครับรสชาติที่แสนจะละมุนครับเฮ็ดให้ผู้กินนะครับได้นึกถึงหน้าผมว่าหน้าตาจังซี่คือเฮ็ดยำออกมาแซ่บแท้ครับฮ่าฮ่าไปต่อบ่รอแล้วครับนี่ก็จะเป็นยำมาม่านะครับรวมมิตรทะเลครับใส่ผักพร้อมครับนี่ครับผู้สั่งเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะครับเพื่อนบอกว่าอยากกินจุกๆเลยครับก็เลยจัดให้แบบแซ่บๆเลยครับร้านยำเฮาก็จะใช้เป็นมาม่าซองนะครับแบบของมาม่าแท้ๆเลยครับก็สิมีให้พี่ๆเลือกอยู่สามรสนะครับน้ำข้นน้ำใสแล้วก็ไวๆที่ผมว่ามานี่แซ่บคือกันทุกยี่ห้อครับช่วงบางตอนครับผมบ่ทันได้ทายพี่ๆเบิ่งครับมีพี่ๆเข้ามารุมครับสาวอ้วนก็ช่วยผมนะครับถ้ามือใดลูกสาวมาซอยครับเพื่อนก็จะเป็นคนทายให้ครับก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้เก็บร้านแล้วครับของที่อยู่หน้าขายก็เริ่มเบิดนะครับน้ำยำก็เลยนิดเดียวนะครับก็ยังมีออเดอร์เข้ามาอยู่ครับเป็นไลน์แมนนะครับผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับสิได้เก็บร้านครับผมก็รู้สึกหิวครับก็เลยบอกให้สาวอ้วนไปหาแนวกินแซ่บๆมาให้กินรองท้องก่อนเด้อพอให้สาวอ้วนไปซื้อของเท่านั้นแหละครับก็มีลูกค้าเข้ามาอีกชุดหนึ่งครับว่าก็น่าจะเป็นยกสุดท้ายแหละครับเพราะน้ำยำเหลือนิดเดียวครับค่าของเฮาก็เป็นเด็กน้อยนักเรียนครับคือมาคำแท้อีหนูผมก็ถามไปแบบนั้นนะครับก็เลยบอกว่าไปเฮ็ดรายงานมาอยากกินยำแซ่บๆว่าซั่น
นี่ บวกกับ เมนู ผม ครับ บาง เพราะถ้า แต่ นี่ ของ แต่ ไก่ ผม ลูก น้อง ปึ๊ด
ในมือผมนี่ครับคือข้าวจีอันบักไงนะครับสาวอ้วนไปเลาะหาซื้อมาให้ครับว่าให้ผมกินรองท้องไปก่อนครับสิพาไปกินอย่างอื่นที่แซ่บๆว่านี่บ่แม่นการรองท้องครับเป็นการตัดกำลังแน่นอนครับฮ่าผมก็เลยบอกสาวอ้วนไปว่าเจ้ากะให้ผมอิ่มเลยบ่เธอแต่ก็บ่เป็นหยังหรอกครับผมลองชิมเบิ่งก่อนนะครับโอ้โหแซ่บบักคักครับเป็นข้าวจีที่แซ่บครับเพราะมีความกรอบนอกนุ่มในครับเพราะว่าใส่ไข่พร้อมครับกินข้าวจีได้สักพักครับก็นี่สิเป็นเวลาเก็บร้านแล้วนะครับก็ท่านได้หยุดนะครับก็ยังปล่อยๆอยู่ครับก็ยังมีออเดอร์เข้ามาอีกครับเป็นผู้สาวนะครับมาซื้อบอกว่าปิดท้ายครับก็บ่รอช้าครับรีบเฮ็ดให้เพิ่นอย่างสุดฝีมือเลยครับไปเฮ็ดมามือมันสั่นครับเพราะว่าแพ้คนงามครับถามตัวเองว่าคือเป็นคนจังซี่ครับ
บอก ผมว่า เพราะผม ผล ผม ได้เฮ็ด เลย
<laughs> นี่ผมก็ได้เก็บร้านแบบจริงจังแล้วนะครับพี่ๆหันมาอีกทีครับโอ้ยผู้สาวอ้วนแอบถ่ายผมอยู่โอ้ยผมลืมไปครับแต่สาวอ้วนเพิ่นก็บ่ว่าหรอกครับเพิ่นเข้าใจครับว่าสั่นความที่อยากกลับบ้านเร็วครับลูกสาวผมก็บ่รอช้ายกของขึ้นรถก่อนพ่อเลยครับดีใจแฮงครับเห็นลูกสาวแบบนี้ผมก็มีความสุขแล้วครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนร้านยำนะครับผมอยากบอกพี่ๆว่าผมมีสองธุรกิจนะครับธุรกิจแรกก็คือขายยำครับแล้วอีกธุรกิจนึงก็คือเก็บของขายครับก็คือขวดนั่นเองครับพี่ๆได้ค่าขนมค่านมให้ลูกสาวไปโรงเรียนนะครับนี่ก็ต้องเอาทุกอย่างแล้วครับขอแค่ได้เงินครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชมครับผมก็สิขอตัวไปกินน้ำเย็นๆนะก็สิรีบกลับบ้านพาครอบครัวไปพักผ่อนนะครับแล้วก็มาสู้กันใหม่กับมื้ออื่นนะครับผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
บาด แต่ ด้วย ผม แต่ เอ้ยผม พอ ชั่วโมง สำหรับ นะครับ